ครับอ่าวันนี้นะครับมาอยู่กับ Most Best Car อีกแล้วนะครับอ่าวันนี้นะฮะมดหยิบรถมาแนะนำนะฮะเป็นตัว พี พี วี นะฮะเจ้าตลาดยอดนิยมอันดับหนึ่งเลยนะครับเป็นตัว New Fortuner นะครับเป็นปี สองพันสิบหก นะครับคันนี้นะฮะเป็นตัวสเปค สองจุดสี่ วี นะครับ สอง ดับเบิลยู ดี ขับ สอง นั่นเองนะครับอ่ะสำหรับท่านใดที่มองหาอยู่นะฮะสำหรับคันนี้เป็นตัวสีขาวมุกนะฮะราคาทางบริษัทเปิดตั้งมาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะท่านใดเป็นลูกค้ากับ Most Best Car ทุกคนเลยรับส่วนลดไปทันที สองหมื่น บาทนะครับรับไปในราคาพิเศษนะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากภายนอกสำหรับด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับคันนี้นะฮะก็เป็นตัวอ่า New Four นะครับผมแล้วก็ตัวกระจังหน้านะฮะเป็นตัวชิ้นโครเมียมแบบนี้มาให้ สอง ชิ้นนะครับ ตรงกลางนะฮะสลักโลโก้ Toyota มาชัดเจนนะครับด้านบนนะฮะเป็นตัวโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์นะฮะมาพร้อมกับเป็นตัวไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะฮะให้แสงส่องแสงสว่างในตอนกลางวันกันด้วยนะฮะไฟหน้าเปิดปิดแบบออโต้นะฮะแล้วก็ปรับสูงต่ำเป็นระบบตัว auto high beam นะครับด้านล่างนะฮะเป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะครับแล้วก็เป็นตัวชิ้นโครเมียมนะครับแบบนี้นะฮะเงาเงานะครับผม ดูสวยหรูหรากันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับไฟหน้าเขานะฮะตัวโคมไฟใหญ่นะฮะก็จะตัดคิ้วโครเมียมมาให้แบบนี้นะครับผม <coughs> ดอกยางของเขานะฮะแน่นๆพร้อมใช้งานเลยนะครับเป็นตัวยางมิชลินนะครับผมล้อแม็กอลลอยออกศูนย์ออกโรงงานนะครับขอบ สิบแปด นะครับสำหรับคันนี้นะฮะแม็กไร้รอยกันเลยนะฮะเหมือนใหม่นะสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับตัวกระจกข้างนะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถสีขาวมุกแบบนี้ด้านล่างตัดเป็นตัวไฟเบอร์สีดำนะฮะไฟเลี้ยวปลายกระจกมามีมาให้นะครับผมเป็นตัวไฟเลี้ยวในตัวเลยนะครับกันศาสตร์มีทั้งหมดสี่บานด้วยกันครับติดออกมาจากทางโรงงานนะครับที่จะปิดเปิดประตูแบบโครเมียมแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีตัวระบบ smart keyless นะฮะมีกุญแจอยู่ใกล้สามารถกดเปิดรถได้เลยนะครับไม่ต้องควักกุญแจกันให้เสียเวลานะครับกระจก Toyota นะฮะโลโก้ Toyota ชัดเจนแบบนี้นะครับผมสำหรับภายในนะครับภายในเขานะฮะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวตามสไตล์สเปค สองจุดสี่ แบบนี้นะฮะเบาะยังหนังตึงๆอยู่เลยนะฮะภายในเขาจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับแล้วก็เบาะฝั่งคนขับจะปรับไฟฟ้านะฮะแปดทิศทางแปดระดับกันเลยทีเดียวนะครับตัวแผงประตูเขาจะเป็น บุนุ่มบุนุ่มนะครับบุนุ่มเป็นหนังสีน้ำตาลเข้มมาแบบนี้นะครับตรงแผงประตูแล้วก็กระจกนะฮะจะมาพร้อมกับเป็นตัวกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งหมดสี่บานเลยนะฮะแล้วก็ ปลดล็อกไฟฟ้านะฮะระบบเซ็นทรัลล็อกไฟฟ้าพับเก็บกระจกข้างไฟฟ้าแล้วก็ปรับกระจกข้างไฟฟ้าเช่นกันนะครับตัวปุ่ม Engine Start นะฮะเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะปุ่ม Push Start นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวปุ่ม Power Door นะฮะเปิดปิดฝาหลังออโต้อัตโนมัตินะฮะอ่ะตัวพวงมาลัยเขานะฮะสักครู่ครับผม พวงมาลัยเขานะครับจะเป็นแบบ multifunction ด้านบนคาดลายไม้มาให้แบบนี้นะฮะแล้วก็ตรงกลางของตัวพวงมาลัยจะเป็นโลโก้โตโยต้าแบบโครเมียมแบบนี้นะฮะในตัวพวงมาลัยนะครับสามารถรับสายวางสายได้นะฮะปรับโหมดเปลี่ยนโหมดนะครับหรือว่าควบคุมด้วยเสียงก็ได้นะฮะตัวนี้แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นตัวปุ่มควบคุมตัวหน้าปัดนะครับอ่ะเรือนไมล์คันนี้เลขไมล์คันนี้ขับใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะเพียงแสนต้นๆเท่านั้นนะฮะสำหรับคันนี้นะครับผมแล้วก็ตัวหน้าจอนะฮะ Navigator ออกศูนย์ออกโรงงานเป็นตัวหน้าจอทัชสกรีนออกศูนย์นะครับอ่ะด้านล่างเป็นตัวไฟโชว์สถานะแอร์แบ็กว่ากำลังทำงานนะฮะเป็นตัวขึ้นคำว่าตัว on อยู่นะครับแล้วก็ตัวระบบแอร์ทั้งคันแบบดิจิตอลนะฮะสามารถปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลได้เลยนะฮะเป็นตัวอ่าแล้วก็ตัวระบบช่วยในการออกตัวนะฮะการลื่นไถลนั่นเอง power outlet มีมาให้หนึ่งรูนะตัวนี้แล้วก็ตัวหู ยู เอส บี Type A มีมาให้อีกหนึ่งรูนะครับตัวจุดวางแก้วนะฮะเขามีมาให้ถึงสองจุดด้วยกันทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเลยนะฮะคอนโซลตรงกลางนะฮะคาดลายไม้มาให้แบบนี้นะฮะระบบเกียร์แบบระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะฮะปลอดภัยสุดๆกันไปเลยทีเดียวนะฮะตัวปุ่ม Drive Mode มีมาให้ถึงสองโหมดด้วยกันนะฮะเป็นโหมด Eco Mode และ Power Mode นะฮะสำหรับเพดานเขานะครับก็จะเกลี้ยงเกลี้ยงเก่าๆแบบนี้นะฮะคันนี้รถขับใช้งานไปแสนต้นๆเท่านั้นนะครับแล้วก็คือสภาพโดยรวมคือโอเคมากๆเลยนะฮะมดเลยหยิบมานำเสนอนะฮะให้ลูกค้ามดเบสคาร์ทุกท่านได้รับดูรับชมกันนะประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลักหลายแสนกันเลยทีเดียวนะฮะได้สภาพนี้ไปเลยนะครับราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้เป็นตัว Fortuner นะฮะแบรนด์หลักยอดนิยมอันดับหนึ่งเลยนะฮะราคาเท่านี้ถือว่าตอบโจทย์และคุ้มค่านะครับ อ่ะสำหรับด้านบนนะฮะเขาจะมาพร้อมกับเป็นตัวแอร์ราวนะฮะมีทั้งหมดสามตอนด้วยกันตอนหน้าตอนกลางแล้วก็ตอนหลังอีกตอนหนึ่งนะฮะจะเป็นทั้งหมดสามแถวนะฮะเป็นตัวแอร์ราวนะฮะอ่ะมีตัวปุ่มปรับอ่าตัวปุ่มปรับแยกส่วนอิสระนะทางห้องโดยสารด้านหลังนะผู้โดยสารด้านหลังสามารถปรับแยกตัวนี้กันได้เลยนะครับไม่ต้องรบกวนผู้โดยสารด้านหน้านะฮะด้านล่างเขาจะมี power outlet ด้านบนมาให้หนึ่งรูแล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นตัวหัวปลั๊กอเนกประสงค์นะครับสามารถเสียบชาร์จนะครับเป็นหัวปลั๊กเหมือนหัวปลั๊กไฟบ้านเลยนะครับให้กำลังไฟอยู่ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะฮะเทียบเท่าไฟบ้านได้เลยสามารถเสียบชาร์จตัวนี้กันได้เลยนะครับอ่า สำหรับดอกยางเขานะครับก็จะแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้นะฮะสำหรับไฟท้ายเขานะครับจะเป็นไฟท้ายแบบ Light Guiding แอล อี ดี เรียงเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับอ่ะจะมีเฉพาะเป็นตัวไฟถอยกับไฟเลี้ยวนะฮะที่ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับอ่ะตัว สปอยเลอร์นะครับหรือปีกหลังนะฮะแล้วก็ตัวไฟเบรกนะไฟเบรกดวงที่สามนะครับเขามีมาให้นะออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้นะติดสปอยเลอร์มาให้นะครับแล้วก็ตัวเสาอากาศแบบครีบฉลามด้านบน นะครับตัวนี้ถือว่าหล่อเลยทีเดียวนะฮะสเกิร์ตด้านหลังเขาติดมาให้เรียบร้อยนะครับออกไปจากทางโรงงานแบบนี้นะฮะดูสวยดูหล่อกันเลยทีเดียวนะฮะขับนี่ไม่เอานะฮะแล้วก็ ไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ที่สำคัญคือราคาดีมากๆใครจะซื้อนะฮะแล้วในอนาคตที่จะ ขายต่อรถนะฮะถือว่าคือโอเคเลยทีเดียวนะฮะราคาค่อนข้างที่จะแข็งนะฮะแล้วก็ราคาไม่ตกแน่นอนนะครับอ่ะมาดูเรื่องตัวหัวน็อตนะฮะหัวน็อตเขานะครับคันนี้นะหัวน็อตเดิมเดิมเลยนะครับสำหรับคันนี้หัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขันรอยแกะนะหัวน็อตไม่มีรอยถลอกนะฮะรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะฝาหลังนะครับแล้วก็ฝาท้ายนะฮะตัวนี้เม็ดอาร์คนะฮะเรียงสวยๆออกจากทางโรงงานแบบนี้นะครับฝาท้ายปิดระบบไฟฟ้าใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้เลยนะครับ นี่นะใช้งานง่ายครับแล้วก็ผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้นะฮะจะผู้หญิงก็ได้นะจะผู้ชายก็ดีนะครับสำหรับคันนี้นะเป็นรถยนต์ครอบครัวที่ตอบโจทย์และคุ้มค่าอีกคันหนึ่งกันเลยทีเดียวนะฮะเบาะด้านหลังนะฮะก็หนังตึงๆแบบนี้นะครับระบบ smart keyless ของเขานะฮะมีมาให้ทั้งฝั่งผู้โดยสารนะครับแล้วก็ฝั่งคนขับด้วยนะครับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับแล้วก็ฟังก์ชันแน่นๆครบๆกันเลยนะครับคันนี้ได้คันนี้กันไปเนี่ยถือว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะอ่ะเบาะเขาก็จะเป็นหนังสีน้ำตาลเข้มนะฮะแล้วก็เดินมาพร้อมกับเป็นตัวด้ายสีขาวนะครับตัวคอนโซลด้านหน้าเขานะฮะจะเป็นคอนโซลสีดำนะฮะตัวนี้จะบุนุ่มเป็นหนังแล้วก็เดินมาพร้อมกับเป็นตัวด้ายสีขาวให้ด้วยเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะ ตัว book หนังสือเอกสารนะฮะหนังสือ service เนี่ยยังอยู่ครบอยู่พร้อมแบบนี้เลยนะครับอ่ะตัวนี้รถเข้าศูนย์ตลอดนะเช็คระยะตลอดนะครับท่านใดที่ซื้อไปนี่คือถือว่าหายห่วงกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ได้เป็นรถสภาพนางฟ้าพร้อมส่งมอบแบบนี้นะฮะท่านใดที่มองหาอยู่นะครับเป็นตัว New Fortuner แบบคันคันนี้นะแล้วก็ราคาเนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับนัดวันมาดูนัดวันมาทดลองขับกับโมดกันมาก่อนโดยตรงเลยนะครับผมหรือว่ารีบโอนจองล็อกคันนะสำหรับท่านใดที่สนใจเป็นคันนี้จริงๆนะฮะแล้วก็ไม่อยากพลาดสำหรับคันคันนี้ไปเลยนะครับรีบโอนจองล็อกคันติดต่อมาหากับมดโดยตรงมาก่อนได้เลยนะพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า ศูนย์ นะครับ สอง เจ็ด สาม เก้า นะครับช่องทางในตอนอื่นเพิ่มเติมมดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้ทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ